มา นี่ละผัดปลาไหลแบบเค่งๆ ครับ โอ้ย ห่วย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย ฮะ ปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหลเนี่ย
เผ็ดปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหลครับ มา เครื่องแบบจุกๆ เออ
พรานอามไปขุดปลาไหลมา
ผู้ใดก็ไปเอามาเนาะ
พรานอาม
พรานอาม โอ้
ปลาไหลมาไป
คือจังพี่น้องที่ได้เห็นคลิปไปแล้วครับ เออ อู้ ยาก ยากเติบเนาะ บ่ธรรมดาเด้อ ส่วนที่ได้แต่ละตัวเนี่ย เอา คั่วเครื่องให้เข้ากันครับ เครื่องให้เข้ากัน เอา ปลาไหลลงไปครับ ปลาไหลลงไป เดี๋ยวตอนเอาปลาไหลใส่ ผมขออนุญาตเบลอจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีแดงจักหน่อยนะ มันแดงแฮงโพด อุ้ย มันนัวนำอันนี้เด้อ ไอ้เชฟ
นัวนำนี่นะ นี่แหละ
เอา โอ้ หยอดน้ำจักหน่อยบ่น่ะ
เอา
เอา คั่วครับ เป็นจั่งใดพรานอำ ตัวนี้นี่ถือว่ายากบ่ตามปกติ หรือทั่วไป
ก็พื้นฐานอยู่อ้าย
พื้นฐานอยู่
แม่น
เออ ถ้าง่ายกว่านี้ มีตัวที่เอาง่ายกว่านี้บ่
มีอ้าย
ง่ายกว่านี้ก็มีคือกัน
แม่น
เออ แต่ว่านี่ถือว่าปกติอยู่ เป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ย พาพรานอำขวด พรานอำพาขวด เออ
ใส่เบ็ดนี่สิง่ายกว่านี้อยู่
ใส่เบ็ดง่ายกว่านี้
แม่นอ้าย
เออ
แต่คันขวดนี่ก็อยากแน่อยู่เด้
เออ โอ้
มันก็อยากเบาขึ้นไปทางพุ้นละ
เออ
สายอะ
มันยาวเนาะน้อง
แม่นอ้าย
มันยาว
เอาเก็บ
เอา มื้อนี้อยู่กับเชฟก่อนครับ เชฟก่อน เออ โอ้ย สัวเสียนได้ขึ้นมาให้เชฟเรารังสรรค์นี่ โอ้ย <laughs> จัง เอาใส่ผงชูรส
ครับ บ่ได้ชูรส
มันหอยลงไปครับ โอ้ มันหอยลงไป เอา
มันมีตรงนี้นะ
ความนัวบ่ เป็นไงบอส หอมบ่บัดเนี่ย
หอม
อันนี้มันเอี้ยนหรือปลาไหล
เอี้ยน
เอี้ยน บ่แม่นปลาไหล
บ่
คันปลาไหลบ่กิน
ปลาไหลบ่กิน
เอี้ยนนี่มักหลาย
แม่น
เออ
ถืกใจหลายว่าซั่น เอี้ยนน่ะ
เอี้ยนถืกใจหลาย เออ เอา เราบ่ต้องการอะไรเด้ เราเป็นเชฟมา อันนี้เชฟของแท้เด้ <laughs> เป็นเชฟมาแต่ไต้หวัน เราเป็นเชฟของแท้ เราบ่ต้องตวงเลยนะ เรากาใส่เลย
แซ่บ เออ ว่าซั่น
แซ่บเลยว่าซั่น
เชฟก่อนว่า
บ่ต้องซิม อู้ เอ้า คือหนืดแฮงเด้อล่ะน้อง
เดี๋ยวน้ำมาอยู่
เออ
ให้มันเข้าถึงเนื้อมัน
เออ คือเฮาเอาน้ำลงนี่ พรานอามมีสูตรจังใดก่อ
ต้องให้ไฟมันฮ้อนก่อนนะ
ต้องให้มันเดือดหรือมีเปลวไฟขึ้นเป็นละอุเลย แม่น ถ้าเราใส่ตอนไฟยุบบ่ยุบแน่นี่เป็นจังใด ย่านมันคาว
แม่น
เอาใส่ใบขี้หูดลงไป ใส่น้ำตาลนำบ่เนี่ยเชฟ เอาตัดกันครับ แซ่บแล้วเชฟว่า เอา จังเป็นจัง เค่งเป็นเค่งมื้อนะ โอ้ ได้จับหูกระทะให้กันยังดีเต้ เออ แม่นหูหรืองวงน่ะน้อง หูหรืองวง
หัวฮะ
เออ คันมีหูแล้วบ่มีงวงแม่นบ่ กระทะน่ะ
บ่
บ้า บัดคุบ้านอ้ายน่ะ คือมีทั้งหูทั้งงวงนี่เด้อ ใส่เข้าไปแล้ว ผักขาดเด้ โอ้ ขอแค่กลิ่นก็เอาติน้อง
แม่น
โอ้ ถือกลิ่นก็เอา
ถือกลิ่นก็เอามักแฮงอะนะ
โอ้ มักแฮง
มักแฮง
โอ้ เอา เกิดมาเพื่อผักขาดแล้วพี่น้องเอ้ย มักหลายว่าซั่น
แม่นเนี่ย ยอดงามๆ ใบใหญ่ที่นี่ โอ้
ไปเห็นอยู่ไสนี่อ่อนซ้อนเลย
แม่นเลย
เอา ผัดไอ้เผ็ดปลาไหลใส่ผักขาดพี่น้องเอ้ย เอา ว่ามันเจ้าแรกของโลกเลยก็ว่าได้หรอว่าต่อไป โอ้โห ผู้สังเกตการณ์นี่มาคักเด้อน่ะ
โอ้ มักเนาะ
มักคือกัน เออ หมู่พากินหยังนี่มักเบิด
แม่น
เออ โอ้ เอา บ่มักแต่อันปลาไหลละติ
แม่น
แต่ว่าเอี่ยนนี่คัก
เอี่ยนนี่คักอยู่
เออ เอา ขั้นตอนต่อไปครับ นี่ ใส่กะเพราลงไป อู้ กะเพราเฮามันคืออายุ <laughs> สูงแท้เหรอน้อง คือสูงอายุได้เหรอ
อันนี้ไอ้ทรงกลดตัวไอ้น่ะ
โอ้ ไอ้ทรงกลดเอามา
มักแบบนี้ว่าซั่น
เออ
โอ้ย
เอา กะเพรากับแบบอุยุอะยะนี่แหละเฮา
มักแบบนี้ก็จัดให้เพิ่นแบบนี้แหละ
โอ้ย ไปใส่แล้วเนาะ ไอ้ทรงกลดไปเนี่ยเนาะ ไอ้ทรงกลด เอาเบิ่งดูไหน ทรงกลดเนี่ย มาเบิ่งดูเนี่ย สุกเลยนะ หอมแล้วเนี่ย บาดเนี่ย จังหวะนี้แหละทรงกลดเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย วิธีการอยู่การกินบ้านเฮามันบ่ต้องอิหยังหลายเนาะหำเนาะ
แม่น
เออ
แบบง่ายๆ
ง่าย
บ่ต้องได้ไปซื้อ บ่ต้องได้ไปอันนี้
เอาง่ายๆ คือตอนนี้เฮาได้เผยแพร่ส่งทอดผ่านหน้าจอให้พี่น้องที่อยู่บ้านได้รับกลิ่นอายของความเป็นบ้านเฮา พี่น้องคงได้เบิ่งแล้วตอนเฮาไปดึงมาเนาะ ดึงปลาไหลมา อู้ สุดอีหลี เอา มาพี่น้อง บาดเนี่ยครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับอุ้ย
เรียบร้อยแล้วครับ
ไฟหมดพอดี
แม่นครับ
มา นี่ละผัดปลาไหลแบบเค่งๆ ครับ อุ้ย คัก มักบ่จังซี่
มักเนาะ
เออ แนวมักเลย
แม่น
หอมบ่
หอม
หอมคัก
แม่น
ไผอะ
ทรงกลด
ทรงกลดของแท้เฮ็ดจังได๋บัดนี้ โอ้ นั่นล่ะครับ นี่คือผัดเอี่ยนแบบเค่งๆ หั้นนะ มื้อนี้เสียดายแฮง เสียดายแฮง บ่ได้ถ่ายตอนกินให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปส่งบอสคนหล่อเนาะบอส
แม่นครับ
บอสจะไปบ้านคุณตา อยู่ที่บ้านดงหมู อำเภอบ้านผือ เดี๋ยวจะพาบอสกินให้อิ่มแล้วก็เดี๋ยวอ้ายไปส่ง
แม่นครับ
สุดท้ายแล้วฝากพี่น้องกดไลค์ ฝากพี่น้องกดแชร์ กดติดตามให้แบบเค่งๆ สตูดิโอนำครับ ทีมงานนี่บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังแน่นอน แม่นบ่ทรงกลด
แม่นครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ผัดเอี่ยนแบบเค่งๆ เอ้ย คักอีหลี อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวแล้วครับ